มาค่ะ ต่อเลยนะคะ <laughs> โอเค ตามมาใหม่นะคะ ไม่เป็นไรอะไรเกิดขึ้นดีมากเสมอนะคะ ชัดไหมลูก ชัดนะคะ มาค่ะ แชร์ใหม่นะลูกนะอ่ะ อะไรเกิดขึ้นดี ดีมากๆดีมากเสมอนะคะอ่ะเอาอันนี้เลยก็ได้นะคะไม่เป็นไร สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยค่ะต่อค่ะแม่กำลังมันเลยนะคะอ่ะโปรแกรมจิตทะลุความรวยนะคะ Day ที่7 Super 7เป็นปกตินะคะนี่คือปาฏิหาริย์แห่งชีวิตนะคะอะไรเกิดขึ้นดีมากเสมอนะคะเพราะจิตตั้งต้น ครูตั้งใจที่จะบรรจงสร้างให้กับพวกเราทุกคนอยู่แล้วนะคะอ่ะวันนี้ Day ที่7แล้วนะคะเชื่อว่าฉันรวยได้เชื่อว่าความรวย หรือความจนเนี่ยมันไม่ใช่กรรมพันธุ์นะคะมันไม่ใช่กรรมพันธุ์นะหรือโชคชะตาแต่อย่างใดแต่เราต่างหากคือผู้ที่กำหนดนะความร่ำรวยหรือชีวิตของตัวเองนะคะวันนี้ ไลฟ์เมื่อสักครู่นะครูก็ได้ให้คีย์แผนไปครูก็ให้พวกเราแล้วอันนี้คือ ต่อนะไลฟ์ต่อนะคะวันนี้เองนะคะในการที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยในการที่เราจะเปลี่ยนตัวเองเนี่ยให้ขึ้นมาเป็นคนร่ำรวยได้เนี่ยนะคะครูบอกเลยว่า อันแรกคือการเปลี่ยน mindset คือการเปลี่ยนความคิดของเราเราเชื่อว่าเรารวยได้เราเชื่อว่ามันเป็นไปได้เราเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถกำหนดมันได้ด้วยตัวของเราเองวันนี้ก่อนที่เราจะมากำหนดแบบนั้นน่ะ ที่เราจะเชื่อแบบนั้นได้เกิดจากอะไร เราจะต้องเป็นคนที่ควบคุม อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้ได้ด้วยในวันที่คุณกำลังจะเปลี่ยนชีวิตเนี่ยแหละค่ะในวันที่คุณกำลังจะเปลี่ยนชีวิต มันจะมี แรงสั่นสะเทือน มันจะมีแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นกับตัวเรานะแรงสั่นสะเทือนคือบททดสอบใหญ่เล็กไม่เหมือนกันแต่ละคนเจอไม่เหมือนกันแต่คุณจงเชื่อครูอย่างหนึ่งว่าแรงสั่นสะเทือนนั้นนะคะมันคือสิ่งที่จะมาพลิกชีวิตของคุณมันคือสิ่งที่จะมาพลิกชีวิตของคุณบางคนเนี่ย เจอเหตุการณ์เจอวิกฤตที่เกิดขึ้น โหบอกเลยว่าไม่ธรรมดา แต่ในสถานการณ์และเหตุการณ์เดียวกันนั้นค่ะมันทำให้เขาเกิดไอเดียใหม่ มันทำให้เขาหาทางออก มองสิ่งใหม่ๆจากสถานการณ์และเหตุการณ์ที่เขาเป็นอยู่ มันเลยทำให้เกิดชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม แต่แม่ครูสิตาค่ะในวันที่เกือบจะฆ่าตัวตายแล้วอ่ะ จักรวาลได้ส่งหลักฐานมาได้ส่งกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมาค่ะทำให้รู้เลยว่าเฮ้ยฉันมีทางออกนะเฮ้ยฉันมีทางไปแล้วนะฉันไม่ต้องฆ่าตัวตายแล้วนะฉันเปลี่ยนคนเดียวแม่งเปลี่ยนทั้งโคตรเลย ครูสิตาลุกขึ้นมาเบิกบานค่ะลุกขึ้นมามีความสุขสร้างความสุขให้กับตัวเองสวมการเป็น วันนี้คุณจะเป็นคนรวยได้ค่ะที่โคตรง่ายโคตรสบายเลยคุณมาเปลี่ยนตัวเองก่อนควบคุมอารมณ์ความรู้สึกให้อยู่ในแดนบวกให้ได้ทำไมครูสิตาถึงพูดทุกไลฟ์เลยยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งนะลูกยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งนะลูกปิติสุขบอกรักขอบคุณกตัญญูรู้คุณสิ่งเหล่านี้ค่ะที่มันจะทำให้คุณ เกิด ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น จะทำให้คุณเกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์เกิดขึ้นเมื่อครูสิตาอารมณ์ดีค่ะครูสิตาเริ่มมองเห็นสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆชีวิตใหม่ๆได้นั่งสมาธิค่ะแล้วเจอ น้ำหอมกับหินมงคล เกิดแบรนด์ของตัวเองขึ้นมาทันทีและพลิกชีวิตใน7เดือน100 ล้าน วันนี้คุณจงบอกกับตัวเองเฮ้ยอะไรเกิดขึ้นแม่งดีมากเสมอนะ การยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งการอารมณ์ดีของฉันเนี่ยมันทำให้ฉันได้ไอเดียดีๆในวันที่ครูเอย่าเองค่ะที่จะพลิกชีวิตที่จะเปลี่ยนชีวิตของครูครูก็ได้เลือกค่ะระหว่าง การที่จะใช้ชีวิตอยู่ในเมือง ในที่เราชอบกับการเลือกที่จะมาดูแลมาม่า ที่ต่างจังหวัดซึ่งเราไม่ชอบเลย แต่สิ่งนั้นน่ะ ครูก็เลือกเพราะเลือกความกตัญญูกลับมาดูแล ครูเปลี่ยนชีวิตของตัวเองขึ้นมาเป็นผู้บริหาร และ ในวันที่ครูเปลี่ยนเองครูถามว่าถ้าครูไม่เลือกกลับมาเป็นผู้บริหารเนี่ย ครูยังคงต้องทำงาน กินเงินเดือนแน่นอนค่ะ ไม่รวย แต่ได้ประสบการณ์ แต่สิ่งหนึ่งที่ครูไม่เคยทิ้งเลยคือความเบิกบานต่อให้ครูต้องเลือกว่าเฮ้ยกลับไปอยู่บ้านนอกเฮ้ยก็ไม่เป็นไรเราก็สร้างความสุขสร้างแบบใหม่ได้เฮ้ยดีจะตายครูมองในมุมมองใหม่ เราได้อยู่กับธรรมชาติเราได้อยู่กับบรรยากาศที่ดีเราได้อยู่กับสิ่งที่มันดีๆอ่ะ นั่นคือสิ่งที่ครูโปรแกรมตัวเองใหม่ และยิ่งครูมาเจอค่ะแม่ครูสิตาค่ะเป็นไอดอลทางความคิดของครูเลย ลุกขึ้นมาเบิกบานไม่ต้องคิดหาอะไรคิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้เยอะๆนั่นน่ะแค่นั้นเองชีวิตของมนุษย์แม่งก็ดึงดูดความสุขได้แล้วอ้าวโอเควันนี้ถ้าเราเริ่มต้นจากการรวยด้วยความสุขก่อนความสุขของเรามันจะดำเนินการ ต่อยอดให้เรารวยในรูปแบบอื่นได้ด้วย ครูสิตาเปลี่ยนโลกภายในของตัวเองค่ะเปลี่ยนลุกขึ้นมายืนหนึ่งในขึ้นหนึ่งเปลี่ยนโลกให้ลุกขึ้นมาเบิกบานลุกขึ้นมามีความสุขปิติสุขในหัวใจโอ้ my god 7 เดือน100 ล้านวันนี้เราแค่เปลี่ยนโลกภายในของเราได้ อันดับแรก คุณดึงดูดได้ทุกอย่างเลยที่คุณปรารถนา สิ่งที่สองค่ะเมื่อคุณเปลี่ยน mindset เปลี่ยนโลกภายในของคุณเสร็จค่ะ เรามาเปลี่ยนภาษาของตัวเองใหม่วันนี้ใครที่เคยบอกว่าเงินหายากวันนี้ใครที่เคยบอกว่าฉันต้องเหนื่อยก่อนฉันต้องเหน็ดเหนื่อยฉันต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเองฉันต้องเสียเหงื่อก่อนฉันต้องทำอะไรหนักๆแล้วฉันจะขึ้นมารวย ทิ้งมันให้หมด ทิ้งมันไปเลยเพราะครูเอย่าเป็นคลื่นแห่งความง่ายความสบายคลื่นแห่งคิดน้อยๆสนุกให้มากมันซะเยอะครูใช้ความสุขอย่างเดียวในการดำเนินชีวิตครูใช้ความสนุกอย่างเดียวค่ะในการดำเนินความเบิกบาน ครูเปลี่ยนใหม่ เงินหาง่ายฉันแม่งเสกได้ทุกอย่างที่ฉันปรารถนา ครูสิตาค่ะเมื่อเปลี่ยนแค่นั้นครูสิตาเชื่อว่าตัวเองคือสายเสก ปิ้นแบงค์ขึ้นมาค่ะปิ้นเงินขึ้นมาค่ะจากที่เป็นคนขยันมากๆแต่ไม่รวยวันนี้เอาละวะเอากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเข้ามาใช้เอากฎจักรวาลนี่แหละเข้ามาใช้เอากฎจักรวาลนี่แหละเข้ามาเชื่อไหนๆมันก็คือทางเดียวแล้วนี่คือทางลัดนี่คือทางรอดไม่เอาทางนี้แหละเข้ามาใช้ในชีวิต ครูสิตาค่ะเปลี่ยนฉากตัวเองค่ะมาโปรแกรมจิตทางการเงินค่ะปิ้นเงินออกมาค่ะสำนึกรู้คุณในเงินของเงินทุกบาททุกสตางค์เมื่อก่อนเห็นเงินหายบอกโอ๊ยถ้าเกิดเราไปเจอเงินหายแบบนี้เจอแบงค์ร่วงอ่ะโหยไปรับความซวยของคนอื่นเข้ามาไปรับเคราะห์ของคนอื่นเข้ามาผิด คุณเจอเงินหายแม่งคุณโคตรโชคดี กระโดดคว้ามันทันทีค่ะโอ้ยขอบคุณเงิน1 ล้านบาทเข้าบัญชีของฉันเรียบร้อยแล้ว ตอกย้ำความโชคดีให้กับตัวเอง ทางด้านการเงินพอเราตอกย้ำซ้ำๆตอกย้ำบ่อยๆเฮ้ยฉันได้รับมันเรียบร้อยแล้วเฮ้ยฉันได้เงินแล้วเฮ้ยฉันเจ๋งมากเลยคุณจะรู้คุณค่าของเงินขึ้นมาทันทีโดยปริยาย ปิ้นแบงกาโมค่ะขอบคุณค่ะเสมือนเงินจริงค่ะนั่นคือสิ่งที่แม่ครูสิตาโปรแกรมและทำเอาเงินไปไว้ในทุกพื้นที่ที่ตัวเองอยู่ในระดับสายตาทั้งหมดปิดไว้ฝาผนังทำไมอ่ะอ้าวคุณมองตื่นขึ้นมาลืมตาก็ เงินกองอยู่ตรงหน้าฉันเรียบร้อยแล้วคุณเคยทำมันหรือเปล่า เดินเข้าไปในห้องน้ำค่ะวางไว้ค่ะหน้าตู้กระจกวางไว้หลังชักโครกค่ะวางไว้ให้เยอะที่สุดเท่าที่คุณจะวางไว้ได้ เฮ้ยเข้าห้องน้ำยังได้เงินเฮ้ยอยู่ตรงนี้ก็มีเงินเฮ้ยไปตรงนี้ก็เจอเงิน คุณจะรู้ว่าเงินมันหาง่าย แต่ในวันนี้คุณมาค้นหาอุ้ยในเก๊ะก็ไม่มีเงินในกระเป๋าก็ไม่มีเงินตรงนี้ก็ไม่มีเงินคำว่าเงินจะเริ่มห่างไกลคุณออกไปวันนี้คุณอยากให้เงินอยู่ใกล้ตัวคุณคุณจงวางเงินไว้กับทุกพื้นที่ค่ะที่อยู่ในระดับสายตาของคุณและในทุกช่องทางที่คุณไปบ่อยๆประตูเดินผ่านประตูห้องน้ำแม่งก็มีเงินเจอเงินแล้วติดไว้ค่ะแปะไว้ค่ะแต่การแปะรูปของคุณคุณต้องใหม่สดเสมอ ไม่ใช่รูปเดิมตั้งแต่3 เดือนที่แล้วอ่ะคุณก็ยังแปะมันไว้อยู่แบบนั้น คุณจะต้องตื่นเต้นกับมันค่ะสร้างความถี่ค่ะในความตื่นเต้นนั้นให้เกิดกับคุณทุกวินาทีคุณต้องสร้างความถี่ค่ะที่เกิดขึ้นกับคุณในทุกวินาทียิ่งคุณเจอเงินบ่อยมากเท่าไหร่เงินก็จะเกิดขึ้นกับคุณมากเท่านั้นทุก SMS ที่ดังค่ะ จากที่เคยโปรแกรมบอกตัวเองเฮ้ยค่างวดรถมาอีกแล้วอ่ะเฮ้ยบัตรเครดิตมาอีกแล้วล่ะเปลี่ยนฉากตัวเองใหม่เลยเฮ้ยนั่นเงินเข้าอีกแล้วใช่ยอเงินเข้าอีกแล้วโอ้จักรวาลส่งเงินให้ฉันอีกแล้วตอกย้ำความโชคดี ขอบคุณ111ค่ะ ตอกย้ำการเงินของตัวเองบ่อยๆฉันได้รับมันเรียบร้อยแล้วขอบคุณจักรวาลการขอบคุณคือการต่อความถี่ความสำเร็จ ซ้ำความสำเร็จให้กับตัวเองค่ะ คุณเจอเงินเด้งเข้าหรือได้ยินเสียง SMS ให้คุณใช้คำว่าขอบคุณทันทีค่ะในวินาทีนั้น ลองทำดูลองทำแบบโง่ๆก็ได้ค่ะ ถ้าไม่เชื่อครู ถ้าคุณบอกว่าแค่การพูดว่าเงินหาง่ายแล้วมันจะทำให้รวยขึ้นแม่งคนรวยทั้งโลกแล้วเพราะมันไม่ทำรู้แต่ไม่ทำ ไม่กล้าเชื่อ เพราะกลัวโดนล้างสมองวันนี้ถ้าเกิดว่าการโปรแกรมภาษาด้านการเงินแล้วทำให้คุณมีเงินมากขึ้นแบบง่ายๆอ่ะ ทำมันเถอะ ลองผิดลองถูกลองเสียหายโดนโกงโดนเจ๊งมากี่ครั้งแล้วมันไม่สำเร็จวันนี้เชื่อแบบนี้แหละเชื่อแบบง่ายๆแบบที่ครูเอย่าบอกนี่แหละแล้วคุณจะสำเร็จเอาไม่เอาถามใจตัวคุณหรือจะสะกดจิตตัวเองว่าเฮ้ยความร่ำรวยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยมันเป็นเรื่องยากมากๆความร่ำรวยเนี่ยโอ้ มันไกลตัวฉันเหลือเกินโอเคค่ะ up to you แต่สำหรับครูความร่ำรวยเนี่ย แม่งโคตรง่ายสำหรับครูเลย วันนี้คิดสิปล่อยคลื่นความถี่ออกไปสิกำหนดกับตัวเองสิเอาวะลองของจักรวาลก็ได้วันนี้ถ้าเงินมันหาง่ายจริงๆให้มีเงินเข้ามาในบัญชีฉันเอาที่คุณเชื่อ ขอเสกเลยครูเอาง่ายๆเลย1,000วันละ1,000เนี่ยแม่งเดือนหนึ่ง300,000
3
อ่ะ30,000เหรอ วันหนึ่ง30,000เป็นไงคะ เชื่อแบบโง่ๆถ้ามันได้จริงเอาไหม แต่คุณต้องพูดทีๆนะ ไปลองของครูเอย่าได้เลย <coughs> วันนี้อธิษฐานจิตต่อหน้าครูนี่แหละ ไลฟ์นี้นี่แหละ บอกเลย หนูปรารถนาเงิน 10,000 บาทเข้าบัญชีหนูวันนี้ถ้าเข้า 10,000 บาทหนูจะเชื่อคัมภีร์แห่งจักรวาลเนี่ยแบบสุดใจหนูจะเชื่อครูสิตาแบบไม่มีเงื่อนไขหนูจะเชื่อแบบแล้วอุทิศตนเนี่ย ทำความดีเนี่ยให้จักรวาล ถ้าหนูได้ก้อนนี้หนูรอดนะ ทำ ทีๆซ้ำๆบ่อยๆและขยันขอบคุณตอกย้ำความสำเร็จ SMS อะไรเข้าไม่จำเป็นต้องไปอ่านในวินาทีนั้นแต่ถ้าได้ยินเสียงติ้ง ใส่ yes มันเกิดขึ้นจริงแล้วค่ะครูมันได้รับเรียบร้อยแล้วค่ะครูเงินเข้าบัญชีของลูกเรียบร้อยแล้วค่ะครู action ไป มันง่ายแค่นั้นแหละลูก แค่พูดทีๆเวลานินทาคนอื่นเรายังพูดได้เลยอะพูดเรื่องไม่ดีอะคุณยังพูดได้เลยแต่วันนี้คุณพูดเรื่องดีๆแล้วมันจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วมันเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปตลอดกาลคุณไม่พูดหรอก อย่างอื่นทีได้ด่าสามีนี่ ด่าลูกนี่ปี๊ดตั้งแต่ตื่นมึงจะตื่นไหมมึงจะไปโรงเรียนหรือเปล่ามึงจะเอายังไงน่ะ เปลี่ยนค่ะ มาโปรแกรมตัวเองก่อนเปลี่ยนตัวเองก่อนเปลี่ยนโลกภายในได้มาเปลี่ยนตัวเองค่ะเปลี่ยนคำพูด อยากมีเงินพูดซ้ำๆทีดีคุณสังเกตไหมว่าคนสำเร็จเขาจะมีอะไรคล้ายๆกันการลงมือทำเขาจะเหมือนกัน วันนี้คุณไปส่องค่ะครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้แม่ครูออกมาให้คีย์ทางการเงินเยอะมากเพราะเป็นหลักฐานที่ชัดเจนและเป็นคนที่สร้างผลลัพธ์ทางการเงินให้เราเห็นแบบชัดเจนวันนี้เรามาโปรแกรมด้านดีเพราะคุณจงเชื่ออย่างหนึ่งว่า ต่อให้คนทั้งโลกไม่เห็นด้วยกับคุณแต่คุณยังมีแม่ครูสิตาค่ะและจักรวาลเป็น backup ให้กับคุณวันนี้ถ้าคุณเชื่อแบบที่ครูบอกคุณจะเสกเงินได้แบบโคตรง่ายโคตรสบายเงินเข้าในทุกๆวินาทีตอกย้ำทางมาของเงินให้บ่อยๆเฮ้ยแค่หายใจเงินก็เข้าแล้วว่ะแค่กระพริบตาเงินก็มาหาฉันแล้วว่ะเงินรักฉันฉันรักเงินฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่พูดไปเถอะมันเป็นเรื่องดีๆลองเพิ่มความถี่ ให้กับตัวเอง ลองขอบคุณการเงินในทุกเสี้ยววินาทีในทุกลมหายใจเข้าออกแล้วความสำเร็จนั้นมันจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะครูบอกไลฟ์นี้สั่นสะเทือนมากๆไลฟ์นี้แรงมากๆใครอยากสำเร็จจงลงมือทำอย่าพูดแบบนกแก้วนกขุนทองแต่จงพูดจากความรู้สึกภายในแต่จงพูดจากความจริงใจที่ตัวเองมี โอเคไหมลูกวันนี้หนูอาจจะยังไม่เชื่อแบบสุดใจแต่ถ้าหนูทำแล้วเห็นผลลัพธ์หนูจะเชื่อแบบไม่มีเงื่อนไขเช่นเดียวกันกับที่ครูเชื่อแม่ครูสิตาเชื่อลงมือทำ สำเร็จ1,000,000%เชื่อลงมือทำเชื่อเพิ่มความถี่เชื่อขอบคุณ เชื่อยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งไม่มีทางที่จักรวาลจะปฏิเสธหนูได้ค่ะนี่คือโปรแกรมจิตทะลุความรวยเชื่อว่าเรารวยได้เราเท่านั้นคือผู้กำหนดชะตาชีวิตให้กับตัวเองวันนี้ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันนะคะ ขอให้ลูกของคุณทุกคนที่ได้เรียนในวันนี้เจอปาฏิหาริย์แห่งชีวิต เงินเข้าออกในทุกๆวินาทีเช่นเดียวที่ครูโปรแกรมครูได้แบบไหนพวกหนูได้แบบนั้นค่ะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ